อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เพิ่มเติมนิดนะครับในโองการที่ แปดถึงสิบ นะครับ ของสูเราะฮฺอัลบะกอเราะฮฺคือ คุณลักษณะของมุนาฟิกคือพวกเขา ปฏิเสธปฏิเสธศรัทธาต่อเตาฮีดอัลอัลรุบูบียะห์พวกเขาไม่เชื่อว่าอัลลอฮ์มีจริง อัลลอฮ์ทรงเห็นอัลลอฮ์ทรงได้ยิน อัลลอฮ์ทรงรับรู้ทั้งหมด ปฏิเสธ ในเตาฮีดอัลรุบูบียะห์ปฏิเสธว่าอัลลอฮ์สร้าง ทุกสรรพสิ่งปฏิเสธว่าอัลลอฮ์มีอยู่จริงแต่พวกเขากลับ ศรัทธาต่อเตาฮีดอัล อูลูฮียะห์หรือเตาฮีดอัลรุอัลอูบูดียะห์ เพราะอะไรครับเพราะพวกเขาละหมาดครบ บวชครบแต่ไม่รู้ว่าพวกเขาบวช เป็นจริงเป็นจังไหม นะครับ แต่พวกเขาดูอยู่สมัยท่านนบีละหมาดกับท่านนบีอยู่กับท่านนบีจึงแยกไม่ออกเลยว่าใครคือมุนาฟิก และใครไม่ใช่มุนาฟิก นอกจากอัลลอฮ์จะบอกกับท่านนบีเท่านั้นว่าใครท่านนบีก็บอกกับฮุซัยฟะห์แค่นี้ สำหรับผู้ศรัทธาท่านหลายนี้ แยกไม่ออกเลยว่าใครคนไหนมุนาฟิก อ่าใครบ้างมุนาฟิกใครบ้างไม่มุนาฟิกแยกไม่ออกเลย ว่าคนละหมาด เหมือนกับ เหมือนกับมุสลิมทั้งหลาย อ่า อยู่กับมุสลิมทั้งหลาย อ่าอุสตาซ อ่า เพิ่มนิดเดียวอ่าเพิ่มแค่นี้นะครับ นะครับว่าพี่น้องท่านใดคิดว่า วิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับช่วย กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับอุสตาซด้วยนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์